ก็ทางนั้นทีมได้ไปเห็นพอดีนะตอนที่เราขนย้ายแบตผมใช้รถ ปิกอัพขนย้ายก็ เกือบ20 คันแล้วครับแต่จริงๆขนแค่6 คันเนี่ยพอแล้วแต่ว่าเสลอนะมาเป็นแถวยาวเหยียดเลยกลัวไม่ได้แบต หนึ่งเนี่ยต้องช่วยกันตั้งแต่ขนย้ายนะครับสองเนี่ย เวลาไปถึงที่บ้านเราแล้วครับ ช่างชุมชนผมตรวจเช็คทุกลูกนะครับ ในกรณีที่มีแรงดันเนี่ยที่เพื่อนเขียนไว้นะครับก็เราก็จะแยกกลุ่มนะ อันไหน11ขึ้นไปแยกกลุ่มนึง อันไหนต่ำกว่า10ลงมาแยกอีกกลุ่มนึงนะครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะ ไอ้ที่ต่ำลงมา10เนี่ย10ลงมาเนี่ยเราก็ใช้วิธีทดลองเอามาชาร์จก่อน เพราะบางลูกมันอาจจะไม่ได้ชาร์จนานๆแล้วไฟมันอาจจะไม่ได้มาเต็มอ่ะเนาะทางทีมงานเองเขาก็อาจจะแกะออกมาจากอุปกรณ์เลยเนี่ย ก็ต้องเอาที่มันต่ำเนี่ยชาร์จก่อนครับชาร์จเพื่อลองดูว่าลูกไหนที่ เขากลับขึ้นมา11ขึ้นไปเนี่ยแปลว่าใช้ได้อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นลูกไหนวัดดูแล้วต่ำเราก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช้งานนะครับทดลองเอาสักจุดหนึ่งที่ทำที่ชาร์จให้นะครับ อะไรที่12ขึ้นไปเราถึงจะจ่ายให้สมาชิกทีนี้วันจ่ายครับ เริ่มต้นก็คือเข้าแถว ทำสัญญาเลยครับ ทำสัญญาเช่านะทำสัญญาเช่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันฟรีเนี่ยมันไม่เกิดผลดี นะครับผมใช้คำนี้นะ อะไรว่าฟรีไม่เกิดผลดีครับเช่า แอมละบาทว่าไปนะครับก็ทำสัญญาเช่า นะครับพอเช่าเสร็จทำสัญญาเช่าเสร็จ ต้องผ่านการอบรมด้วยครับช่างชุมชนผมก็จะจัดคอร์สอบรมสำหรับผู้ที่มายืมแบตเตอรี่เป็นชุดๆนะครับสอนวิธีการต่อประกอบทุกชิ้นเลยว่าอะไรทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่อะไร แล้วต่อยังไงให้พอดี อันนี้สำคัญอีกนะ ต่อยังไงให้มันเกิดความพอดีเพราะว่า บางบ้านบอกว่าถ้าแบตเตอรี่เยอะ ก็สามารถใช้งานได้นาน ให้เทียบอย่างนี้ครับ แบตเตอรี่เหมือนโอ่งน้ำ โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เหมือนกับหลังคาบ้าน นะ ถ้าฝนตกลงมาถ้าหลังคาเล็ก และแบตเตอรี่ใหญ่ ที่นี่อาจจะไม่มีนะผมก็ยกตัวอย่างที่บ้านผมเนี่ยมีความโลภอยากได้เยอะอยากได้แบตเยอะนะครับพอเอาแบตไปเยอะเนี่ยแต่แผงโซลาร์เซลล์มีน้อยเนี่ยครับ เวลาชาร์จเข้าไปเนี่ยครับวันหนึ่งประเทศไทยเขาคิดแค่5ชั่วโมงในการชาร์จเต็มที่เลย เพราะนั้นวันหนึ่งถ้ามันชาร์จไม่เต็มเหมือนหลังคาเล็กๆแล้วโอ่งใหญ่
ผมประชุมอยู่
ฝนตกลงมาแป๊บเดียวเนี่ย
ประชุมอยู่
น้ำมันไม่เต็มโอ่งเลยครับเนาะพอน้ำไม่เต็มโอ่งปุ๊บ
เดี๋ยวโทรกลับ
แล้วหมดฝนหมดแล้วเราเอาไปใช้งานทีนี้แบตเตอรี่มันมีที่เรียกว่าความสามารถในการชาร์จของเขาเนี่ยรอบชาร์จของเขาเนี่ยถ้าแบตเตอรี่พวกนี้เรียกว่าแบตเตอรี่ สำรองไฟเนี่ยครับความสามารถในการชาร์จของเขาเนี่ยได้ถึง400รอบอย่างน้อยนะครับถ้าแบตเตอรี่รถยนต์มันจะได้แค่200รอบสังเกตไหมว่ารถยนต์เนี่ย บนนี้มีกี่คันเนี่ยพี่ใหญ่ บนนี้มีรถยนต์กี่คัน
ไม่มีฮะ
คือถ้าใครขับรถยนต์นะหรือว่าเราใช้เรือเนี่ยครับ2 ปีเนี่ยเริ่มมีปัญหากับการสตาร์ทไม่ติดถูกไหมเพราะว่าอันนั้นมันเริ่มเสื่อมแต่ทั้งที่แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่ แต่อันนี้มันจะได้มากกว่ารถแบตเตอรี่รถยนต์อีกเท่าตัว แต่ว่าในขณะที่เมื่อกี้คุณพี่พูดแล้วว่ามันอยู่ที่บริษัทอยู่มาระยะหนึ่ง แล้วมันถูกใช้งานไปบ้าง บางทีก็บางบริษัทอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามาอยู่ที่เราเนี่ย ให้คิดอย่างนี้ครับ พอชาร์จเข้าไปได้หน่อยเดียวสมมุตินะชาร์จไปได้หน่อยเดียวเนี่ยก็ใช้หมดมันก็นับหนึ่งให้เรา นะครับนะในกรณีที่แบตเยอะนะแบตเยอะแผงน้อยคิดว่าแบตเยอะแล้วมันจะดีเนี่ยครับ พอมันชาร์จเข้าไปมันเติมน้ำเข้าไปได้หน่อยเดียวแล้วมันหมด มันนับหนึ่งเลย แทนที่มันจะเต็มเนี่ยแล้วค่อยใช้กว่าจะหมดเดี๋ยวใช้เวลานานกว่า แต่ชาร์จไปได้หน่อยเดียวใช้หมดนับหนึ่งพรุ่งนี้เอาอีกแล้วชาร์จได้หน่อยเดียวเพราะแผงมันเล็กมันโอ่งมันใหญ่แล้วราคามันเล็กกันเนาะ ก็หมดเร็วแบบนี้ครับหมดเร็วเนี่ยรอบชาร์จมันก็จะเร็วมาก ไม่เหมือนคนอื่นบางบ้านเนี่ยเขาชาร์จเต็มเลย บางทีใช้ไม่หมดด้วยซ้ำนะครับ แล้วเขามาชาร์จใหม่เนี่ยมันจะไม่นับรอบให้เรา ครับนะเพราะนั้นเวลาคำนวณในเรื่องของการใช้แผงกับแบตต้อง ลงตัวกันด้วย เหมือนอยู่บนเรือมันก็เหมือนกันครับมันเพราะนั้นเราจะ ใช้แบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับ แผงโซลาร์เซลล์ได้ยังไงอีกกร